ในทุกๆวันมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ที่การพัฒนาจิตจะถูกสอดแทรกอยู่ในทุกๆกิจกรรม ของโรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในชั้นเรียน หรือกิจกรรมอื่นๆ นอกห้องเรียน
มันไม่ได้ยากอะไรมากแต่คืออยู่ที่ว่าเราจะออกแบบมันยังไงที่จะให้เด็กได้ทำเราจะทำทุกเช้าก่อนทำกิจกรรมแล้วก็หลังทำกิจกรรมแล้วก็ คาบโฮมรูมก็กลับไปทำสู่ชั้นเรียน
บางคุณครูก็จะบอกว่าอยู่กับลมหายใจ เด็กก็จะอยู่แล้วครับเด็กใช่ไหมอันนี้คือความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะแล้วผมมั่นใจเลยว่า คำว่าเมื่อก่อนให้เด็กนั่งสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องเครียดมาก อันนี้ผมถามเด็กมาเองเลยแต่ผมบอกว่าอยู่กับลมหายใจเนี่ย เด็กเขาจะสงบ แต่เมื่อก่อนผมรับรองเลยว่าพอนั่งสมาธิเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากกับชีวิตอึดอัดมาก นะครับเราเองก็อึดอัดด้วยฮะไม่ใช่อึดอัดเฉพาะเด็ก
เราต้องสอนอะต้องพยายามสอนให้ทัน แต่พอมาถึงปุ๊บเห็นสภาพเด็ก บางทีเขาไปอยู่ในช่วงของกิจกรรมที่เขาใช้ ร้องเพลง action อะไรเงี้ยค่ะ พอมันลงมาที่เราเนี่ยเป็นเรื่องของการคิดเรื่องคณิตศาสตร์เรื่องของวิทยาศาสตร์เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องพยายามที่จะตามเขาอะค่ะ เหมือนกับว่าต้องพยายามให้เขานิ่งก่อน ก็เลยใช้ตัวนี้เข้ามาค่ะ ในการฝึกสติในช่วงของระหว่างคาบ แล้วมันก็เลยเห็นความแตกต่างว่าเราเองเราก็ไม่รีบด้วย ไม่ต้องการที่ว่าสอนเพื่อที่จะให้เสร็จไปไม่ใช่ แต่ต้องดูเด็กด้วยว่าเด็กได้ไหม
มิติของครูไม่ใช่การใช้อำนาจ แต่ครูที่นี่เป็นโค้ชมาตั้งแต่ต้น นะครับเพราะฉะนั้นมิติของความสัมพันธ์เนี่ยดีมากแต่ถามว่ามี MIO เนี่ยมันยิ่งดีขึ้นไหม ผมมั่นใจว่ามันยิ่งดีขึ้นเราเซตคุณครูที่มีความถนัด สำหรับเด็ก ในช่วงวัยที่ต่างกัน ตัวเด็กเล็กเนี่ยครับเวลาทำ ก็จะมีกระบวนการทำอย่างของครูสาโรจน์เนี่ยเขาก็เริ่มทำง่ายๆก็คือ ก็เขาให้เดินตอนเช้าครับ รอบๆสนามเดินกันเป็นแถว เมื่อก่อนผมก็ไม่เข้าใจครูสาโรจน์ให้เด็กเดินทำไม ครูสาโรจน์ว่าเดินเพื่อที่จะให้เด็กเขาอยู่กับตัวเองแล้วก็ลดเรื่องอุบัติเหตุอ๋อผมใช่ใช่ใช่
ป.1 ก็คือการเดิน รู้กิจที่ทำนะครับก็คือเดินรอบสนามเวลาเขา เกิดอุบัติเหตุเราจะเล่าว่าอ๋อเนี่ยเกิดจากอะไรลูกทำให้เขาได้คิดว่าอ๋อเราขาดสติพอชี้นำปุ๊บเขาสามารถทำได้ เขาสามารถเอาเรื่องของสติมาใช้กับ สถานการณ์เหตุการณ์ที่เขากำลังเผชิญได้คุณครูน้องนโมวิ่งไม่มีสติเขาก็วิ่งกลับมาบอกว่าโอเคก็ถ้างั้นลูกก็เตือนกันเองนะเขาจะกลับมาบอกเขาจะเตือนกันเอง ซึ่งทำให้เรื่องของการ เกิดอุบัติเหตุ ลดน้อยลงผมสบายใจมากมากขึ้นหลังจากที่ใช้ MIO ตรงนี้ครับสติการใช้ยานะครับ ลดน้อยลงแต่ก่อนเราต้องสั่งซื้อยาในแต่ละเทอมครับ ก็เยอะอยู่
คือเด็กๆอนุบาลหนึ่ง เพราะว่าเขาออกจากผู้ปกครองมาก็มาเจอกับคุณครู เด็กบางคนเขาไม่ยอมรับครูกว่าที่เขาจะยอมรับก็มีแบบ คือเรียกร้องความสนใจ จากปกติเราจะอยู่ตรงนี้คุณครูอยู่ตรงนี้เด็กอยู่นู่นก็คือว่าเสียงไปก่อน แต่ตอนนี้ครูก็ไปสัมผัสเด็ก แล้วก็เอามาโอบเอามาอะไรแบบนี้น้องเป็นอะไรลูกทำไมบอกคุณครูได้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ
ถ้ายิ่งโมโห เด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก เชิญเด็กๆเนี่ยมานั่งสมาธิบ้าง คือใช้แบบเทียน แล้วก็ให้เด็กมานั่งที่วงกลม แล้วก็ส่งเทียนไป รอบๆวงกลม
แสงเทียนก็เหมือนว่าความอบอุ่น ความอบอุ่นที่เด็กเขาได้รับ จากนั้นเด็กเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาจะมีความรู้สึกนอบน้อม อ่อนโยน เขาจะมีจิตใจที่มีสมาธิเขาจะมีสมาธิที่จะจดจ่อกับเทียน
ก็จะให้เด็กๆเขาทำ AAR กัน นะคะ ก็คือให้เขาเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่มเขาจะมีกลุ่มของเขาอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะเริ่ม AAR เนี่ยครูก็ให้เขา นั่ง ก็คือให้รู้ลมหายใจตัวเองก่อน ค่ะ แล้วปรากฏว่ามีกลุ่มนึงอะค่ะ กลุ่มของน้องเฟย์อะค่ะ นะคะ ก็ถามเขาว่ากลุ่มของน้องเฟย์เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเขาแต่เพื่อนเขาจะมาบอกกันแล้วแหละว่ากูเห็นลูกไม่ได้ไปไหนเลย เฟย์ให้ลูกนั่งสมาธิ แล้วทุกคนอึดอัดไหมอึดอัดที่เฟย์ทำอย่างนี้เขาบอกไม่นะกุ๋ยก็ดี ลูกคิดได้เยอะเลย ลูกคิดคำตอบได้เยอะขึ้น
บรรยากาศโรงเรียนเนี่ยคือจะเปลี่ยนไปก็คือจากเด็กที่วิ่ง แทบจะชนคุณครูอะค่ะก็จะเปลี่ยนไปเป็นเริ่มจะนิ่งขึ้นแล้วก็ตอนเช้าที่เวลาเด็กเข้ามาในโรงเรียนนะคะเด็กก็จะมี การไหว้คือจะนิ่งมากขึ้นนะคะจะไม่ไหว้เร็วๆ
ไม้เรียวคือเครื่องช่วยที่คุณครูใช้ในการควบคุมดูแลนักเรียนในโรงเรียน แต่สติ สามารถกำกับดูแลเขาเหล่านั้นได้ในทุกๆที่ที่เขาไป ในทุกเวลาและทุกสิ่งที่จะผ่านเข้ามาในอนาคต
ผมมีเด็กอยู่7คนที่เข้ามาฝึก สมาธิสติกับผมผมไม่นึกว่าจะเกิด ภาพเหล่านี้เกิดขึ้นว่ามีเด็กเดินมาแล้วบอกคุณครูคะ หนูอยากฝึกเรื่องสมาธิสติเนี่ยให้ลึกกว่านี้ ถามว่าฝึกทำไม หนูอยากมีความสงบ
ครับผมทำไมอยู่ดีๆเราถึงเดินมาบอกครูอะคะ
เราอยากมีสติเพราะว่าเราเพิ่งเกิดอุบัติเหตุกับเรามาแล้วก็ อยากอยู่เงียบๆสงบสงบค่ะ
ครับ อุบัติเหตุอะไรคะ
กระโดดลงมาจากบันไดค่ะ มันไม่ร้อนมันอยู่ในห้องแอร์มันเย็นแล้วก็มันไม่วุ่นวายมันสงบ
ตาต้านิสัยเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน สวยขึ้นไหม
ไม่สวย
ไม่สวยขึ้นด้วย แล้วสงบขึ้นไหม ทำไมเราไม่เลือกที่จะไปวิ่งเล่นหรือไปทำอย่างอื่นลูก
ไม่อยากวุ่นวาย
ไม่อยากวุ่นวายเรียนดีขึ้นไหมหรือว่าเล่นกับเพื่อนหรือแกล้งเพื่อนโดนเพื่อนแกล้งน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
แกล้งเพื่อนน้อยลง
แกล้งเพื่อนน้อยลงด้วยเหรอ ปกติชอบแกล้งเพื่อนเหรอ
ไปขี่หลัง
มึงไปขี่หลังชมพู่เหรอคะ แล้วชมพู่เป็นยังไง
ชมพู่บอกว่าหนัก
หนักอ๋อแล้วทุกวันนี้ยังขี่หลังชมพู่อยู่ไหม
ขี่
ขี่เหมือนกันอ้าวแล้วไหนบอกว่าเตือนสติ
ชอบตรงที่แบบ เวลาเพื่อนด่าแล้วก็ไม่ต้องแบบไปด่าเขากลับ
เฉยๆไปอย่างเงี้ยเหรอ
เฉย
เฮ้ยได้เหรองี้มันก็ขาดทุนดิ
ๆก็แบบถ้ามันไม่จริงเราก็ไม่ต้องไปสนใจ
แล้วในใจเราโมโหไหม
ก็ในใจก็โมโหอยู่
โมโหแต่เราไม่ต้องมันต้องพูดออกไปใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนตอนเรียนจะคุยกับเพื่อนข้าง
อ๋อครูก็สอนไปฉันก็เมาส์กับเพื่อนเหมือนกัน
ๆใช่
แล้วทุกวันนี้คะ
ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยคุยแล้วค่ะ
ทำไมอะคะ
รำคาญ
รำคาญด้วยซ้ำไป
<laughs>
<laughs>
พฤติกรรมและผลการเรียนที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในตัวลูกๆเอง กลายเป็นสิ่งที่สร้างโอกาสในการกระจายการสร้างสุขด้วยสติต่อไปยังผู้ปกครอง
ผู้ปกครองโดย 100% ยังไม่คิดว่าเขาให้ความสนใจ MIO เท่ากับกระบวนการเรียนการสอนหรือพัฒนาการของลูกเนาะ แต่ก็จะมีผู้ปกครองที่สนใจเขางงว่าทำไมหลานเขาพากลับไปแล้วบอกยายยายนั่งสมาธิก่อนอย่างเงี้ยจะมีผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าผู้ปกครองที่จะเห็นพี่ชวนน้องทำสมาธิ
เริ่มนั่งแล้วเริ่มนั่งตามพี่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกนอกจากว่าเมื่อก่อนเขาปฏิเสธไงตอนนี้เขาเริ่มคอยตามแล้วแล้วก็มีผู้ปกครองที่นั่งแล้วรู้สึกว่าเขามีความสุขอ่ะ มีหลับได้สบายอย่างเงี้ยค่ะคือน้องก็จะมาเล่าให้ฟังก็มี
จะแบบอะไรตบมือแปะแปะเรียกแพะเข้ามาคุณแม่ก็เลยสงสัยว่าอะไรเหรอลูก คุณแม่เดี๋ยวเพิ่งนอนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนมานั่งสมาธิก่อนก็พออีกวันหนึ่งก็มาถามคุณหนูว่าอะไรคุณหนูตบมือแปะแปะทีนี้คุณหนูก็บอกว่าอ๋อก่อนที่จะฝึกอะไรนี่คุณหนูจะตบมือแปะแปะก่อนก็เป็นการเรียกสมาธิให้เด็กฝึกสมาธิอะไรแบบนี้ก่อนนอนทุกคืนก็ต้องตบมือแปะแปะก่อนที่จะเข้านอนพอท่องเสร็จอนุญาตให้เด็กๆนอนได้ครับขอบพระคุณครับคุณครูแม่ก็เลยนอนหลับเป็นแบบนี้ทุกคืน
หลักๆในชีวิตเด็กๆอยู่กับคุณครูโดยเฉพาะเด็กอนุบาลเนาะจริงๆเขาเชื่อครูมากกว่าพ่อแม่ในบางส่วนเขาจะกลับไปคุณแม่คุณครูบอกว่าให้ทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเด็กอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนผู้ปกครองได้ค่ะเรื่องสติสมาธิหรือเรื่องอื่นๆด้วยก็เหมือนกันเงี้ยค่ะ
คือมีอยู่วันหนึ่ง แม่นี่เครียดนั่งเครียดในห้องแล้วอะค่ะเหมือนกับว่าความทุกข์อะไรมันจะเข้ามาแล้วน้ำตาเริ่มจะไหลแล้วน้องเขาเห็นน้องเขาบอกว่าแม่เป็นไรอะไรแบบนี้บอกว่าแม่ไม่สบายใจ แม่ลองทำตามลูกนะแม่ลองนั่งสมาธิดูสิก็ทำตามน้องเขาเขาก็พูดกำหนดจิตเข้าออกอะไรของเขาตามภาษาเขาที่ว่าคุณครูใช่ค่ะนำสมาธิเราแล้วก็นั่งตามเขา
เขานำสมาธิเรา
นั่งตอนแรกก็ไม่คิดอะไรนะนั่งนั่งเรื่อยๆจนว่านั่งพอสักประมาณ5 นาที
ครับ
ลืมตาออกมาก็ รู้สึกว่ามันโล่งขึ้นนะคะมันมีความรู้สึกว่าเราผ่อนคลายได้เยอะเยอะมากเลยอะค่ะไม่คิดเลยว่าเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะสามารถสอนเราได้ไม่ใช่ว่าเรารับฟังแต่ความคิดของคนอื่นเขาอะค่ะ
เขาจะมีความตั้งใจอะค่ะ ตั้งใจในการเรียนมากขึ้นแล้วก็ดูว่าเขาจะใจเย็นทำอะไรก็รู้สึกตั้งใจมากขึ้น
มันเป็นการพัฒนาจิตใจของเด็กให้เตรียมความพร้อมที่จะรับด้านวิชาการ ในห้องเรียนนะคะ
ค่ะอยากให้แบบต่อเนื่องไปนานๆนะคะเพราะมันมีผลกระทบต่อ โดยตรงกับเด็กเลยอะค่ะ
การที่จะทำให้สำเร็จได้เนี่ย มันต้องทำครอบครัวก่อนถ้าครอบครัวอบอุ่นสังคมเข้มแข็ง เรากำลังทำคุณค่าของการศึกษาให้พ่อแม่กับครูมาใช้เวทีที่นี่พัฒนาลูกตรงนี้ถ้าได้ตรงนี้เป็นอันหนึ่งที่ทำให้มันเกิดความยั่งยืนของชุมชนไอ้ตัวที่จะทำให้มันเกิดความยั่งยืนก็คือตัวสติสมาธิ คุยไปเพื่อประโยชน์ของใครเราทำเพื่อประโยชน์ของลูกเราทำเพื่อประโยชน์ของชุมชนบ้านเราเมืองเรามันจะไม่มีปะทะขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไร
โลกใบนี้มันเปลี่ยนแน่นอนแล้วสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆอะค่ะสติสมาธิการรู้จักสุขด้วยสติเนี่ยโหเป็นประโยชน์มากๆเลยเป็นตัวของตัวเองรู้จักตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณครูพยายามทำ ที่เราพูดเรื่องทักษะศตวรรษที่ 21 เปลี่ยนกระบวนการสอนอะไรเนี่ย
MIO ทำให้เราเป็นอะไรได้อีกเราต้องเขียนหน้าตาแบบนี้ออกมา ถ้าเชื่อว่า MIO เป็น meta skill ที่มันเอามาใช้ในชีวิตเราได้จริงๆไม่ใช่ใช้เฉพาะอยู่ในโรงเรียน แต่มันต้องใช้ไปถึงที่บ้านเราใช้ทั้งชีวิตของเราสิ่งเหล่านี้ครับต้องมาเขียน อีกทีหนึ่ง ภาพลางๆเราอาจจะเห็น แต่เราต้องการมิติขององค์กรจริงๆ จากการมีส่วนร่วม ของทุกคน
นานเท่าไหร่แล้วที่เราคิดไปเองว่าการฝึกสติเป็นเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเอาไว้ตอนแก่ไม่ต้องทำงานแล้วค่อยเริ่ม วันนี้เราได้เห็นแล้วว่ามันง่ายแค่ไหนที่คนทุกช่วงวัยจะทำให้มันกลายเป็นเรื่องปกติของชีวิตอย่างเช่นที่โรงเรียนศรีนครินทร์วิทยานุเคราะห์ครับ